ปัญหาสำลักอาหารในผู้สูงอายุเนี่ยหลีมั่นใจว่าหลายบ้านเนี่ยต้องเคยมีปัญหาเอ๊ะป๊าป๊าหรือว่าคุณพ่อคุณแม่นั่งทานข้าวอยู่ทำไมท่านสำลักอาหาร โดยเฉพาะอย่างยิ่งอันนี้หัวข้อนี้หลีอินมากเลย เพราะอะไรผู้สูงอายุพอทานอาหารชอบคุยนะคะเขา enjoy มากเลยไม่ว่าจะมีลูกหลานอยู่ใกล้ๆเขาจะคุยแต่ท่านลืมไปว่าท่านกำลังกลืนอยู่ตรงช่วงตรงจุดตรงนี้แหละคือจะเกิดในเรื่องของสำลักอาหาร วันนี้หลีก็ หัวข้อนี้นะ FC ก็ขอมาเยอะนะโดยส่วนตัวคุณพ่อหลีก็มีอุบัติเหตุในเรื่องของสำลักอาหารด้วยเดี๋ยวแชร์กันนะคะวันนี้ก็ได้มีโอกาสได้นั่งคุยกับนายแพทย์เก่งพงษ์ตั้งอรุณสันตินะคะซึ่งท่านเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลผู้สูงอายุเชอร์สลีย์โฮมอินเตอร์เนชั่นแนลซึ่งเป็นโรงพยาบาล
ครับ
nursing home ที่ดูแลผู้สูงอายุโดยตรงนะคะตรงจุดแน่นอนวันนี้ก็อยากจะถามคุณหมอเก่งว่าทำไมผู้สูงอายุถึงสำลักอาหารได้ง่าย very ง่ายเลยนะบางทีมีคำอีกคำหนึ่งที่เกิดขึ้นนะคะว่าสำลักอาหารเงียบนะคะ คำนี้โดนมากนะคะเดี๋ยวมีคำตอบแน่นอนสาเหตุเป็นเพราะอะไรและพบบ่อยแค่ไหนเช่นต้องเป็นผู้สูงอายุไหมหรือว่าเราตอน40เราก็สำลักเอ๊ะแต่เราไม่เห็นจะเกิดอะไรขึ้นแต่พอ 60ปุ๊บโจทย์เปลี่ยนเลย
ใช่ครับ ใช่ครับจริงต้องเรียนพี่หลีว่าการสำลักอาหารเนี่ยเป็นยาขมยาดำแล้วกันสำหรับผู้สูงวัยทุกบ้านนะฮะที่มีผู้สูงวัยอายุเกินสัก
เชิญค่ะ
70-80 ปีนะครับแต่ถามว่า อย่างพวกเราเนี่ยอายุไม่ถึงเนี่ยก็สำลักน้ำลายพี่หลีบางทีเราดูทีวีนะครับบางทีเราคิดเพลินๆอยู่เนี่ยบางทีเราก็น้ำลายมันก็หลงไปในช่องทางเดินอากาศของเราอะนะครับแต่ว่าต้องเรียนครับว่าคำว่าสำลักนี่คือว่าอาจจะเป็นสิ่งแปลกปลอมเนี่ยมันหล่นเข้าไปในท่อทางเดินหายใจของเราไม่ว่าจะเป็นหลอดลมไม่ว่าจะเป็นปอดนะครับนำไปสู่เรื่องการติดเชื้อนำไปสู่เรื่องการที่มีภาวะปอดอักเสบเกิดขึ้นนะครับผู้สูงวัยเนี่ยเป็นจุดหนึ่งที่มีทั้งปัจจัยภายในและปัจจัยภายนอกเหมือนกันเลยนะครับปัจจัยภายในเช่นอะไรครับเช่นการตื่นตัวที่อาจจะไม่ค่อยดีนักเวลาทานอาหารถูกไหมครับบางคนอาจจะสลึมสลืออยู่เลยนะครับลูกหลานต้องไปทำงานแล้วถูกไหมครับก็ต้องป้อนอาหารในขณะที่ผู้สูงวัยอาจจะยังตื่นตัวได้ไม่ค่อยดีนะครับหรือมีปัญหาเรื่องการบดเคี้ยวที่อาจจะสูญเสียไปเช่นฟันทำไมฮะฟันกรามอาจจะไม่ค่อยแข็งแรงแล้วถูกไหมหรือเป็นเหงือกนะครับแต่ว่าต้องกินข้าวต้องกินชิ้นสัตว์ที่อาจจะมีความเหนียวมีความที่ต้องเคี้ยวเยอะถูกไหมครับก็ทำให้เคี้ยวไม่ละเอียดก็ทำให้เวลากลืนเข้าไปเนี่ยนะครับก็มีปัญหาเรื่องมันหล่นเข้าไปในหลอดลมได้ง่ายนะครับหรือบางคนที่มีปัญหาเรื่องหลอดเลือดสมองถูกไหมครับอาจจะพูดไม่ชัดอาจจะมีปัญหาเรื่องพาร์กินสันการกลืนเนี่ยมันมีจังหวะที่มันสูญเสียไปทำให้กลืนเนี่ยลำบากกลืนเนี่ยมันสามารถที่จะผิดท่าได้ง่ายทำให้อาหารที่มันเคยอาจจะต้องลงไปในหลอดอาหารถูกไหมครับมันก็เลยหล่นไปผิดช่องนะครับอันนี้ก็เป็นปัจจัยที่พบได้บ่อยสำหรับผู้สูงวัยนอกจากนั้นจะมีปัญหาเรื่องภาวะน้ำลายแห้งเนี่ยผู้สูงวัยหลายคนเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องรู้สึกว่ากินอาหารมันดูฝืดๆติดๆถูกไหมครับเพราะว่าน้ำลายแทนที่มันจะคลุกเคล้าอาหารเนี่ยได้ดีเหมือนคนปกติเนี่ยมันหายไปก็ทำให้กินอาหารรู้สึกว่ามันติดคอถูกไหมครับพยายามกลืนปุ๊บเนี่ยก็ทำให้อาหารเนี่ยมันไหลลงไปในผิดช่องเป็นต้นนะครับรวมไปถึงปัจจัยภายนอกเช่นอะไรเช่นการป้อนที่เร็วจนเกินไปสำหรับผู้ดูแลนะครับก็ทำให้เราจับจังหวะกันไม่ถูกใช่ไหมครับหรือว่าอาหารคำโตเกินไปอาหารเนี่ยมันมีความไม่เหมาะสมสำหรับการที่จะเตรียมให้แบบผู้สูงวัยในแต่ละคนเป็นต้นนะครับอันนี้ก็เป็นปัจจัยที่ทำให้เราเห็นได้ว่าเกิดการสำลักได้ง่ายในผู้สูงวัยนะครับ
ค่ะ หัวข้อนี้จริงๆนะหลีอินมากแบบไม่ต้องดูสคริปต์เลยนะคะว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อ 3 เดือนที่แล้วเองนะคะด้วยคุณพ่อหรือป้าปาเนี่ยวัย 87 ปีนะคะซึ่งเป็นป้าปาหลีเองนะคะสำลักอาหารสำลักเงียบนะคะวันที่ไปตรวจนะคะก็ทั้งข้าวต้มบะหมี่น้ำเนี่ยอยู่ที่ปอดนะคะแล้วก็อยู่ใน ICU แบบไม่ฟื้นนะคะประมาณ 7 วันถึงว่าเป็นอันตรายมากวันนี้หลีก็เลยได้มีโอกาสขออนุญาตถามหมอเก่งนิดหนึ่งว่าในกรณีที่สำลักอาหารบ่อยๆเนี่ยเมื่อฟื้นตัวขึ้นมาแล้วจะมีความเสี่ยงโรคอะไรบ้าง นะคะเรารู้ว่าสำลักอาหารอ๋อโอเคถ้าในเคสที่ผู้สูงวัยอาจจะต้องมีการ admit ใช่ไหมฮะหรือว่าปอดติดเชื้อแล้วเพราะว่าเศษอาหารไปอยู่ที่ปอดแล้วแต่ภาวะเสี่ยงหลังจากที่สำลักอาหารเนี่ยจะเกิดโรคอะไรบ้างค่ะ
ที่ต้องเรียกว่าพอสำลักอาหารทีหนึ่งก็ถือว่าเรื่องใหญ่เลยถูกไหมครับมีภาวะปอดติดเชื้อบางคนเนี่ยต้องหนักถึงว่าต้องใส่ท่อช่วยหายใจถูกไหมครับต้องเข้า
ค่ะ อืม ใช่
ICU ก็ทำให้เกิดการมีภาวะติดเตียงตามมาได้เพราะบางทีเข้าไปใน ICU บางที7วันถูกไหมครับ14วันได้รับยาฆ่าเชื้อถูกไหมครับแล้วก็บางทีก็มีภาวะที่พอติดเชื้อหนักๆเนี่ยนะครับความดันตกในกระแสเลือดก็มีการติดเชื้อแทรกซ้อนถูกไหมครับก็ทำให้ร่างกายเนี่ยถูกดึงโปรตีนไปใช้เวลาคนให้ฟื้นตัวขึ้นมาเนี่ยก็จะสังเกตได้ว่ากล้ามเนื้อแขนถูกไหมครับกล้ามเนื้อขาเนี่ยโอ้โหลีบลงไปเยอะมากๆเลยถูกไหมครับมีปัญหาแทรกซ้อนที่พบได้บ่อยเช่นมีปัญหาเรื่องแผลกดทับอย่างที่พี่หลีอาจจะพอเคยเห็นเคสว่าบางทีผู้สูงวัยนะครับเข้า ICU อยู่ผมว่าไม่นานนะครับบางทีสมัยเนี้ย5วัน7วันเนี่ยจะเห็นความเปลี่ยนแปลงชัดเลยว่า ร่างกายก็บอบช้ำได้ง่ายขึ้นถูกไหมครับเกิดแผลกดทับได้ง่ายบางคนเนี่ยกว่าจะฟื้นฟูกลับมานะครับบางทีเข้า ICU 7วันนะฮะแต่ว่าก่อนที่จะฟื้นฟูมาได้ปกติเนี่ยผมว่าใช้เวลาเป็นหลักหลายเดือนนะครับแต่ในระหว่างนั้นครับก็มีภาวะที่จะเกิดปัญหาตามมาได้ก็ทั้งง่ายนะไม่ว่าจะเป็นการติดเชื้อแทรกซ้อนบางทีเราติดเชื้อในปอดถูกไหมครับแต่อย่าลืมนะอย่างผู้หญิงหรือผู้สูงวัยที่มีปัญหาเรื่องต้องใส่สายสวนปัสสาวะเนี่ยก็ทำให้ปัสสาวะติดเชื้อได้ตามขึ้นมาด้วยก็ทำให้เวลาเราติดเชื้อหนึ่งอย่างใช่ไหมครับแต่ว่ามันมีผลตามมา2 3 4นะครับมันก็ทำให้การฟื้นฟูเนี่ยมันใช้เวลามากขึ้นนะครับ
ค่ะก็อยากจะแชร์ข้อมูลสำหรับคุณพ่อที่เกิดขึ้นสำลักอาหารเมื่อ3เดือนที่แล้วนะคะหลังจากที่ฟื้นมานี่สิ ไม่เหมือนเดิม คำว่าไม่เหมือนเดิมนี่ก็คือต้องฝึกกลืนใหม่ นะคะทั้งที่อยู่ในโรงพยาบาลเพียง32วันเนาะ
ใช่
ICU แบบไม่ ได้สติประมาณ7วันนะคะบางคนบอกอุ๊ยมันแค่แป๊บๆแต่เหมือนที่คุณหมอเก่งเมื่อกี้พูดเลยค่ะว่าผู้สูงวัยเนี่ยการฟื้นตัวไม่เหมือนเดิมพอไม่เหมือนเดิมปุ๊บฝึกกลืนใหม่ฝึกกลืนใหม่กล้ามเนื้อขาอ่อนแรงฝึกเดินใหม่นะคะตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ประมาณ6เดือนคุณพ่อเริ่มจะดีขึ้นแต่ถามว่าเหมือนวันแรกที่ยังไม่ได้เกิดสำลักอาหารไหมไม่เหมือนค่ะบอกได้เลยนะคะไม่เหมือนซึ่งตรงนี้หลีก็อยากจะแชร์ให้กับ
ใช่ครับ ครับใช่ครับ
FC หลายคนนะคะจากประสบการณ์โดยตรงเพราะหลีดูแลคุณพ่อแล้วก็เราเลยได้เห็นว่าตอนที่ OT ใช่ไหมฮะฝึกกลืนตั้งแต่น้ำซุป แบบเหลว แล้วค่อยๆข้นแล้วค่อยเป็นเม็ดโอ้โหมันเป็น step ของเขานะคะ
ใช้เวลาแล้วก็ต้องมอนิเตอร์ต้อง
มอนิเตอร์นะคะ
มีการใช้เทคนิคต่างๆมากมายเลยถูกไหมครับสำหรับการฟื้นฟูนะครับครับ
ใช่ ใช่ใช่หลีก็เลยอยากจะถามคุณหมอเก่งว่าสัญญาณเตือนอะไรเผื่อ FC ลูกหลานที่มีผู้สูงวัยอยู่ที่บ้านเนี่ยสัญญาณเตือนอะไรที่ลูกหลานเราควรสังเกตว่าผู้สูงวัยเริ่มมีปัญหาในเรื่องของการกลืนอาหารแล้วมีจุดสังเกตไหมคะ
ใช่ครับจริงๆ ต้องเรียนว่าแค่เฉพาะอายุอย่างเดียวนะฮะก็เป็นตัวหนึ่งที่ต้องระวังมากขึ้นสำหรับคนที่อายุมากเกินสัก80ปีเนี่ยนะครับต้องเรียนว่ากล้ามเนื้อพวกกล้ามเนื้อมัดใหญ่กล้ามเนื้อมัดเล็กเนี่ยมันสอดคล้องกันนะครับเวลาท่านอายุมากขึ้นเนี่ยครับการถดถอยของกล้ามเนื้อเนี่ยมันมีไปตามวัยอยู่แล้วก็ทำให้มีความเสี่ยงต่อการที่มีปัญหาเรื่องสำลักได้ง่ายนะครับผู้สูงวัยที่มีปัญหาเรื่องฟันร่วงฟันหลอนะครับมีปัญหาสุขภาพช่องปากเยอะๆเนี่ยอันนี้ก็เป็นจุดที่ต้องระวังหรือว่าต้องไปจัดการเรื่องสุขภาพช่องปากพอสมควรเหมือนกันถอนฟันให้เรียบร้อยถูกไหมครับ ถ้าบางคนเนี่ยเหลือแต่เหงือกแล้วเนี่ยก็แนะนำว่าต้องใส่ฟันปลอมนะถูกไหมครับเพราะว่าถ้าเกิดท่านเคี้ยวข้าวได้ไม่ดีถูกไหมครับท่านกินโปรตีนกินเนื้อสัตว์ไม่ได้เนี่ยก็ทำให้ท่านเนี่ยขาดพลังงานรวมถึงว่าการเคี้ยวอาหารก็มีปัญหาเรื่องทำให้เกิดความเสี่ยงต่อการสำลักได้ง่ายนะครับบางคนไม่ฉีดวัคซีนนะครับอย่างนี้ต้องเรียนว่าสมัยนี้มันมีวัคซีนป้องกันการปอดอักเสบนะครับอันนี้ก็แนะนำโดยทางด้านอายุรแพทย์แล้วนะครับว่าผู้สูงวัยที่มีอายุเกิน 65 ปีเนี่ยควรได้รับการรับวัคซีนป้องกันปอดบวมนะครับอันนี้ก็ช่วยทำให้ลด ความเสี่ยงต่อการที่บาดป่วยหนักได้นะแต่การเข้า ICU ได้นะครับรวมไปถึงผู้สูงวัยที่อาจจะมีภาวะติดเตียงต้องนอนที่จะรับประทานอาหารนะกลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่ต้องระวังเป็นพิเศษเช่นเดียวกันนะครับ
ใช่ค่ะที่คุณหมอเก่งท่านพูดมาเนี่ยน่าจะโดนทุกดอกนะคะของป้าปาหลีนะคะก็คือตอนนี้ท่านเดินได้ปกติแต่ยังต้องเป็นใช้ walker นะคะแต่ด้วยความที่ว่าอยู่ในระยะฟื้นตัวนะคะแน่นอนปัญหาที่ตามมาก็คือว่าอาหารที่ท่านกินแล้วไม่ได้ออกกำลังกายอาหารภาวะอะไรมาแล้วใช่ไหมคะทุกคนตอบหลีได้แน่นอนเลยภาวะในเรื่องของน้ำตาลในเลือดสูงอันนี้ก็ยังคงเป็นปัญหาของผู้สูงวัยอีกนะคะว่าไม่ออกกำลังกายไม่ได้เขาไม่ได้กินของหวานเลยนะแต่อย่าลืมนะคะว่าข้าวต้มเนี่ยคาร์โบไฮเดรต แป้งเปลี่ยนเป็นน้ำตาลนะคะเดี๋ยวตามมายก2แน่นอนนะคะว่าเราจะต้องมีการดูแลผู้สูงวัยยังไงอาหารที่ท่านรับประทานนะคะวันนี้หลีก็ต้องขอบคุณนายแพทย์เก่งพงษ์ตั้งรุสันติด้วยนะคะได้องค์ความรู้ในเรื่องของผู้สูงวัยสำลักอาหารนะสำลักเงียบเป็นยังไงต้องสาเหตุในการดูหรือว่าสัญญาณเตือนที่เราจะเตือนหรือว่าวิเคราะห์พิจารณาดูนะคะว่าผู้สูงวัยในบ้านเราเริ่มที่จะกลืนไม่ปกติแล้วใช่ไหมคะนะคะก็หวังใจว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์กับ FC ทุกบ้านนะคะที่ได้อยู่กับผู้สูงวัยคุณพ่อคุณแม่ป้าป้ามาม่านะคะขอบคุณคุณหมอเก่งมากค่ะ Healthy Talk by หลีสุขภาพดีสู่สังคม100 ปีด้วยกัน